นายกรัฐมนตรีก็ร่วมประชาสัมพันธ์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ดอกมะลิครับเนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติ เพื่อนำรายได้ไปช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาความเดือดร้อน และก็เป็นทุนการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชนที่ด้อยโอกาสทางการศึกษาทั่วประเทศ โดยก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรีก็ร่วมกันประชาสัมพันธ์ ในการจำหน่ายดอกมะลิครับเนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งผู้แทนสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ติดช่อดอกมะลินะครับร้อยรวมรักสีเหลืองนะครับบนปกเสื้อของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีโดยนายกรัฐมนตรีครับได้สอบถามถึงการดำเนินงานและการจำหน่ายดอกมะลิและร่วมบริจาคเงินสนับสนุนการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ดอกมะลิเนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติโดยสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยครับกำหนดจัดงานวันแม่แห่งชาติเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในวันที่ สิบสอง สิงหาคมเป็นประจำทุกปีเพื่อเทิดทูนและเผยแพร่พระเกียรติคุณของสมเด็จพระพันปีหลวงนะครับผู้ทรงเป็นแม่ของแผ่นดินโดยได้จัดทำดอกมะลิซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของงานวันแม่แห่งชาติออกเผยแพร่และจำหน่ายรายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ดอกมะลิครับจะนำขึ้นทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและสมทบกองทุนร่วมใจสงเคราะห์ชุมชนเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาความเดือดร้อนผู้พิการผู้สูงอายุและเป็นทุนการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนที่ด้อยโอกาสทางการศึกษาทั่วประเทศครับโดยช่องทางการจำหน่ายนะครับประชาชนก็สามารถซื้อผลิตภัณฑ์ดอกมะลิได้ที่สภาสังคมสงเคราะห์ สองร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับตึกมหิดลถนนราชวิถีและที่ธนาคารไทยธนาคารพาณิชย์นะครับทุกแห่งทั่วประเทศครับหรือว่าสั่งซื้อทาง ไลน์ ไอ ดี Community fund สร้างบุญครับสร้างกุศลด้วยการซื้อผลิตภัณฑ์จากดอกมะลิของสภาสังคมสงเคราะห์ครับ